4 ส่วนของชีวิตของเรานะคะ ที่เราจะ reset สำหรับปีใหม่นะคะ ปรับจูน setting ตัวเองสำหรับปี 2024 นะคะ การที่เรารู้สถานะทุกๆเดือนอะมันจะทำให้เราแบบตัดสินใจในการลงทุนได้ดี ดูว่าเราอะมีสินทรัพย์อะไรบ้าง ใช้เวลาสำหรับ career reset เนี่ยในการทำ vision board นะคะ ปลายปี 2024 เราอยากจะให้ชีวิตการงานหรือว่าชีวิตด้านอื่นๆด้วยเนี่ยแบบจบลงแบบไหนนะคะ cleansing จิตใจหรือว่าแบบทำให้จิตใจเราแบบดีอยู่เสมอ เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบบอกตัวเองเสมอว่าจำเป็นจะต้องทำฮัลโหลวิดีโอนี้เจอกันที่บ้านอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่นอกจากว่าเดินทางไปต่างจังหวัดเลย ก็จะใช้เวลาที่บ้านซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาปลายปีเนาะมีของอะไรที่ต้องเก็บตกเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกแบบการตั้งเป้าหมาย จัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนมาจัดการ 4 ส่วนของชีวิตของเรานะคะ ที่เราจะ reset สำหรับปีใหม่นะคะ ก็มีเรื่องของ Home Reset Financial Reset Career Reset แล้วก็ mental health Reset นะคะ ใครที่รู้สึกว่ากำลังอยากที่จะปรับจูน setting ตัวเองสำหรับปี 2024 นะคะ ก็อยากให้ติดตามกันจนจบเลยนะ เพราะเรารู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในการแบบ reset ตัวเองได้แน่นอนเนาะ เริ่มต้นปีใหม่แบบปังและมีเป้าหมายแน่นอนนะคะ อย่างแรกนะคะ ต้องไปจัดการสิ่งนี้ก่อน คือแบบว่ามีหลายมุมในบ้านมากที่เราจะต้องจัดการให้เรียบร้อยนะคะ ก็ก่อนสิ้นปีก็อยากที่จะแบบ deep clean บางส่วนด้วยพวก area ที่เราใช้เยอะๆนะคะ อย่าง area ตรงนี้โต๊ะทำงานนะคะ ก็คือใช้เกือบทุกวันเลย แล้วก็มีพวกชั้นหนังสืออะไรด้วยนะ ที่แบบไม่ค่อยได้ทำความสะอาดขนาดนั้น ไปดูกัน อย่างแรกนะจะเป็นส่วนนี้ที่แบบว่าเอกสารอะไรที่เราแบบเหมือนค้างๆไว้แล้วยัดๆไว้นะคะ ก็ภาษีนู่นนี่ใด ๆ ด้วย หรือว่าแบบหักลดหย่อนอะไรต่างๆ ที่เราไปบริจาคนะคะ เดี๋ยวจะเคลียร์เอกสาร แล้วก็เดี๋ยวจะเคลียร์โซน living room ด้วยนะคะ กับโซนที่เราใช้บ่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้แบบว่าฝุ่นเยอะด้วยทั้งโซฟาเอยชั้นเอยนะ เดี๋ยวเรามา reset ตรงนี้กันค่ะ เพราะว่าดูดิ <laughs> หนังสือก็เริ่มแบบเยอะมากๆแล้วนะคะ มันแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวจะมาจัด ตัวช่วยในการ reset บ้านครั้งนี้ของเรานะคะ ก็คือเครื่องดูดฝุ่นของ deerma ค่ะ มุมจับองศาถนัดมือนะคะ ลดการใช้แขนทำให้ไม่เมื่อย แล้วก็พลังดูดฝุ่นเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะคะ ไม่ต้องพักเหนื่อยเลย มอเตอร์ตรงกลางนะคะ จะเป็นจุดศูนย์ถ่วง จะช่วยให้เคลื่อนไหวสะดวก ดึงลากง่ายนะคะทำความสะอาดได้ทั่วบ้านเลย แรงดูดเนี่ยแรงมากนะคะ ส่วนหัวนะคะ มีมาให้กัน 3 แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแปรงดูดพื้น หัวแปรงแคบๆสำหรับดูดฝุ่นตามซอกมุมนะคะ หรือว่าจะเป็นหัวแปรงแบบปัดฝุ่นค่ะพอเราดูดฝุ่นเสร็จนะคะ พวกฝุ่นเนี่ยก็จะถูกส่งตรงไปที่ระบบกรอง 3 ชั้นนะคะ ป้องกันฝุ่นรั่วนะคะทำให้ไม่สร้างมลพิษในบ้านให้เราเพิ่มอีกนะคะ ส่วนระบบไส้กรองเนี่ยก็จะสามารถแยกขยะและฝุ่นได้นะคะ ความยาวของท่อฝุ่นนะคะ 50 กว่าเซนติเมตรเลยทำให้เราไม่ต้องปีนหรือว่าเขย่งก็เก็บฝุ่นได้ครบนะคะทำให้ครบจบในเครื่องเดียวแบบ 3 in 1 เลยนะคะ ส่วนขนาดนะคะก็กระทัดรัดนะคะทำให้เก็บสะดวกไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะคะ สามารถตั้งมุมแคบๆนะคะ หลังจากใช้เสร็จได้เลยค่ะสำหรับพวก item ที่เป็นเบาะต่างๆนะคะ ทั้งโซฟาเก้าอี้ต่างๆเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันกักเก็บฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็จะจัดการดูดไรฝุ่นนะคะ ด้วยเครื่อง deerma เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็น CM 980 นะคะ จะบอกว่าตัวนี้คือพิเศษที่เขาสามารถกำจัดไรฝุ่นได้ 4 ขั้นเลยนะคะ ซึ่งก็คือแสง ultraviolet UVC นะคะ ที่สามารถกำจัดฝุ่นทำลายแบคทีเรียแล้วก็ฆ่าเชื้อได้ด้วยนะคะ ส่วน step ที่ 2 นะคะ ก็คือการใช้ความร้อนลดการเกิดไรฝุ่นนะคะ ช่วยให้ที่นอนแห้ง step 3 นะคะ ก็คือพลังมอเตอร์ตบให้ตัวไรฝุ่นออกจากผิวของผ้านะคะ ด้วยความถี่สูง 12,600 ครั้งต่อนาทีค่ะ ส่วน step สุดท้ายนะคะ ก็คือการดูดด้วยแรงไซโคลนค่ะ ดึงไรฝุ่นและสิ่งสกปรกที่ซ่อนตัวอยู่ออกมานะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะสบายใจในการ reset ว่าบ้านของเราสะอาดพวกโซฟาต่างๆนะคะ จะไม่มีฝุ่นกวนใจเราด้วยค่ะ
นี่คือไรฝุ่นที่ออกมาจากโซฟา นี่ขนาดบ้านเราเพิ่งมีแบบซักโซฟาอะไรไป แล้วก็มีการทำอยู่เรื่อยๆ เรื่องแบบไรฝุ่นซักนู่นนี่นั่น เปลี่ยนฟิลเตอร์แอร์อะไรอย่างเงี้ย คือทำเป็นตลอดเลย แต่ว่าช่วงนี้ด้วย PM อะไรด้วยก็ตามสภาพเลยค่ะ จริงๆมีไว้ที่บ้านก็อุ่นใจนะ ใช้ง่ายมากๆ เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ เฮ้ย area ทำงานก็คือ not bad ตรงนี้สะอาดสะอาดสะอาด shelf อะไรก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ สะอาด เดี๋ยวเก็บ <laughs> หัวที่ดูดฝุ่นก่อนทำไปสองด้านนะคะเหงื่อแตก นั่นคือยมมากบ่าย 2แล้วทำไปแค่ Home Reset Home Reset เสร็จแล้วนะคะ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะรีบไปต่อที่ Financial Reset
หลังจากเมื่อกี้ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ House Reset จบไปแล้วอย่างหนึ่งก็คือ clean ห้องทำงาน clean ห้องนั่งเล่นเนาะคือการทำความสะอาดเนี่ยส่วนมากก็คือจะทำตาม theory ของเขาแหละก็คือจากบนลงล่างเนาะเช็ดพวก shelf ปัดฝุ่นอะไรใด ๆ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นของเราก็คือช่วยชีวิตเพราะว่าเนาะมี 3 หัวด้วยกันก็คือทำอะไรง่ายไปหมดนะคะ แล้วก็ดูดไรฝุ่นไปด้วยในคราวเดียวคือ จะบอกว่า Home Reset เนี่ยใช้เวลาเยอะกว่าที่คิดมาก จริงๆคิดว่าจะทำ4 Reset เนี่ยทั้งหมดภายในวันเดียว แต่ตอนนี้คือแบบไม่คิดว่าจะเสร็จอะอาจจะต้องต่อพรุ่งนี้ เพราะว่าวันนี้จริงๆอะค่ะเป็นวันหยุด Public Holiday แต่ว่าเราลืมไปว่าเรามีประชุม แล้วก็เพิ่งประชุมไป 2 ชั่วโมงคือฟ้าจะมืดแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น แต่ว่ากะว่าจะเริ่มต้นกับตัว Financial Reset เลย เพราะว่าอันเนี้ยน่าจะใช้เวลาไม่นานมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราทำอยู่ปกติทุกเดือนอยู่แล้ว คือประมาณ 80%อะทำอยู่ทุกเดือนอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะดูว่าเราอะมีสินทรัพย์อะไรบ้าง เงินในบัญชี กองทุน จะตัดอันไหนไปลงทุนเพิ่มเติมไหมจะต้อง DCA เพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทำอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วเนาะ เพื่อเป็นการแบบประเมินสถานะการเงินของตัวเอง แต่ว่าสำหรับสิ้นปีอะมันก็จะมีอะไรเพิ่มขึ้นที่เราจะต้องรีวิว อย่างเช่นพวก subscription ต่างๆ อะไรที่เราแบบเป็นสมาชิกอยู่แบบพวก YouTube Premium Canva Epidemic Sound หรือว่าพวกโปรแกรมต่างๆ ที่เป็นแบบแอปพลิเคชันในมือถือแบบพวกแอปแต่งรูปบางทีเราก็โหลดมาเนาะมันก็อาจจะ add up ได้ทำให้แบบเราเสียเงินกับค่าสมาชิกเดือนเดือนหนึ่งค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับใครที่ไม่เคยรีวิว statement ตัวเองเลยนะคะสำคัญมากๆ ถือว่าคลิปนี้เป็นสัญญาณแล้วกันเนาะที่จะให้ทุกคนกลับมารีวิว statement ของตัวเองว่าเฮ้ยฉันมี subscription อะไรอยู่บ้างวะที่รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่ยังจ่ายเงินเขาอยู่สามารถเข้าไปดูได้นะในพวกแบบ App Store อะไรอย่างเงี้ย subscription อะไรอยู่บ้าง แล้วก็มันจะจบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอันไหนที่กด cancel ได้เลยแล้วเขาก็แค่จะตัดวันสุดท้ายของเราวันนั้นนะก็คือสามารถกดล่วงหน้าไว้ได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่เราชอบทำเหมือนกัน เดี๋ยวอย่างแรกเลยก็คือเราจะไปคำนวณ net worth ของตัวเองก่อนก็คือจริงๆ net worth เนี่ยมันเป็นแบบเรามี value เท่าไหร่ ทั้งสินทรัพย์ของเราทั้งอ่ะเงินสดเอยเงินลงทุนเอยแล้วก็บวกลบกบหนี้กับหนี้สินของเราก็คือ liabilities นะคะมันก็จะออกมาเป็น net worth ของเรา ซึ่งเราอะไม่ได้มีแบบทรัพย์สินที่เป็นแบบอะไรชิ้นใหญ่ ๆ ขนาดนั้น คืออย่างอสังหาริมทรัพย์ หรือว่านาฬิกาก็ไม่ได้มี value ขนาดเยอะที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นแบบสินทรัพย์อะไรได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราซื้อมาใช้ไม่ได้เอามาคำนวณเป็นสินทรัพย์เนาะแต่ว่าใครที่มีการซื้อมาขายไปพวกนาฬิกากระเป๋าอะไรเงี้ยก็อาจจะ consider ว่าเป็นสินทรัพย์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ยังไงพวกแบบ category ต่างๆสำหรับคนที่สนใจจะมา calculate net worth ของตัวเองนะ เดี๋ยวเราจะ list ไว้ให้ใน description box แล้วกันนะคะ ข้อมูลต่างๆก็คือดูได้เลย อีกหนึ่งอย่างที่แบบขาดไม่ได้ตอนทำ net worth ของตัวเองก็คือมือถือนะคะ เพื่อเราจะได้แบบเข้าไปดูพวกแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆ เราจะได้รู้ว่าเงินอยู่ในบัญชีเราเท่าไหร่อะไรยังไง ของเราอะ่ะก็จะ separate ไปเลย คือเราใน Excel ของเรานะคะ เราจะทำเป็นแบบรายรับรายจ่ายด้วย คือช่วงแรกอาจจะทำแบบละเอียด แต่ว่าช่วงนี้คือเหมือนรายรับรายจ่ายคือค่อนข้างที่จะคงที่ แล้วก็ตอนนี้รายได้จะเข้าบริษัทซะส่วนใหญ่ เราก็จะมอนิเตอร์ในส่วนของเป็นบัญชีบริษัทไปเลย ส่วนตัวก็คือมอนิเตอร์แบบเล็กน้อย คือถ้าไม่มีอะไรแบบโดดมากจนเกินไปอะไรเงี้ย เราก็จะรู้แล้วว่าตัวเองแบบcontrol กันค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างอยู่ spreadsheet ของเราเนาะ มันก็จะมีอ่ะ expense ค่าใช้จ่ายต่างๆ มี income ต่างๆ เราก็จะแยกมาเลยว่า income รายได้ที่มาจากงาน 1 งาน 2 งาน 3 ช่องแต่ละช่องทางรายได้ของเราอะเงินเข้าเท่าไหร่บ้าง เพราะว่าคนที่ทำหลาย ๆ งาน หรือว่ามีแบบรายได้มาจากหลาย ๆ ช่องทางมันจะค่อนข้างงง ก็ถ้าทำแบบนี้ไว้ก็จะดีนะคะ แล้วก็ในของการลงทุนเราก็จะใส่ไว้เหมือนกัน ของเราอาจจะมีเป็นแบบอ่ะมีหุ้น มีคริปโต คือเมื่อก่อนเทรดคริปโตแบบช่วงที่เขาฮิตๆกันเนาะ ก็มีtable คริปโตอยู่ แล้วก็จะมี list พอร์ตเอาไว้ คือไอ้พวกที่เป็นสต็อกกับคริปโตเนี่ย เมื่อก่อนเราจะใส่เลยว่าแบบวันหนึ่งเราเล่นได้หรือเล่นเสียเท่าไหร่ เพื่อจะเป็นการ keep track ของแต่ละเดือน ก็เป็นเหมือนแบบไดอารี่การลงทุนที่ทุกคนควรจะต้องทำเนาะสำหรับ portfolio ต่างๆ ของเราก็จะมีในส่วนของ ETF กองทุนSSF อะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะ Keep track ไว้เลย เราจะมาดูทุกๆเดือนว่าเฮ้ยมันขึ้นหรือมันลงอะไรยังไงบ้าง คือเราการที่เรารู้สถานะทุกๆเดือนอะมันจะทำให้เราแบบตัดสินใจในการลงทุนได้ดี แต่จริงๆ ถ้าเกิดใครที่เป็นคนที่ลงทุนแล้วมองในระยะยาวอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปแตะมันมากแค่ต้องรู้ว่าสถานะเป็นยังไงเฮ้ยมันเหวี่ยงขึ้นมาก หรือว่ามันลงมากควรจะช้อนเพิ่มถัวเพิ่ม หรือว่าซื้อ DCA เข้ามากกว่าเดิมปกติยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็สามารถดูได้อ่ะเงินฝากต่างๆ ว่าเงินฝากเรา มีแบงค์ไหนอยู่เท่าไหร่บ้าง ส่วนมากมันก็จะ movement อยู่แค่แบบอ่ะสองแบงค์ที่ใช้เป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าใครที่แบบใช้หลายแบงค์แล้วก็กลัวงงอะไรเงี้ยก็คือสามารถใส่ไว้ได้หมดเลยในชีตเดียวมันจะได้แบบ calculate เหมือนเป็น net worth มาได้เลยจริงๆอ่ะสามารถ search หา format ใน Google Pinterest อะไรเงี้ยแล้วว่าน่าจะมีนะ เพราะว่าอันนี้เหมือนเราก็ search หาจากออนไลน์ทั่วไปเหมือนกัน แล้วก็เอามา adapt ในส่วนที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับเรามาเพิ่มมาลบบางส่วนออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าใครที่ยังไม่ค่อยได้สนใจการเงินของตัวเองว่าเฮ้ยฉันมีเงินฝากเท่าไหร่ ฉันมีหนี้มีต้องผ่อนอะไรอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยปลายปีนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะแบบมากลับมาดูความ healthy ของการเงินของตัวเองเนาะว่าแบบฉันสถานะการเงินเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เหลืออีกกี่ปีจะเกษียณแล้วเราจะได้วางแผนการเงินให้มันถูกต้องแล้วก็ดีขึ้นในปีหน้าค่ะ
นี่เลยสำหรับใครที่แบบอยากเอาไปทำบ้างนะคะ สามารถกดดูใน Pinterest อย่างนี้ได้เลย เขาก็จะมีเป็นแบบ Net Worth Tracker ต่างๆ ใดๆเนาะสามารถเข้าไปโหลดได้ บางอันก็ฟรี บางอันก็เสียเงินนะคะ สามารถ search คำว่า Net Worth Tracker ได้เลย Ultimate Wealth Net Worth Tracker นี่ก็เยอะแยะมากมายสามารถดูได้ ใครที่แบบยังไม่ได้ทำค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถไปดู format ของแบบ expense tracker ได้เหมือนกันนะ
หลังจากที่ทำ financial reset กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนน่าจะแบบพอมีภาพคร่าวๆในหัวว่าแบบการเงินฉันเป็นยังไงบ้าง เงินเก็บมีเยอะน้อยเท่าไหร่ รายได้ต่อเดือนเราคิดว่ามันพอเพียงแล้วไหม หรือว่าเราอยากที่จะเพิ่มรายได้ในปีหน้าเนาะ หรือว่าถ้าเกิดเราเพิ่มรายได้ยังไม่ได้ เพราะว่าเราอาจจะเพิ่งเริ่มงาน หรือว่าเปลี่ยนสายงานอะไรเงี้ย เราจะมาตัดค่าใช้จ่ายได้ไหม ลดค่าใช้จ่ายส่วนไหนที่เป็นแบบอะไรค่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายได้บ้างอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่set up ทุกคนที่ช่วยในการแบบตั้งเป้าหมายการเงินสำหรับปีหน้าได้ดีมากๆเลย ก็ใครที่ไม่เคยทำ net worth นะคะ คือแนะนำมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรา move on to the next reset นะคะ ซึ่งก็คือ career reset นะคะสำหรับ career reset เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นภาพใหญ่ของชีวิตเราเนาะ เพราะว่าเรื่องการงานในวัย 30 แล้วว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แหละ ฉะนั้นเราจะใช้เวลาสำหรับ career reset เนี่ยในการทำ vision board นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วก็ vision board จะเกี่ยวกับงานค่อนข้างเยอะ ปีนี้ก็น่าจะเช่นกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดู journal ที่เราเขียนเมื่อเช้า อันนี้มี prep มาแล้วส่วนหนึ่งนะ เพราะว่ารู้แหละว่ามันจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่เคยทำ vision board นะ เราแนะนำให้เริ่มต้นด้วยการ scripting นะ หรือว่าการเขียน journal ในแบบที่ว่าเหมือนเราสวมรอยตัวเองในอีกหนึ่งปี ว่าแบบเอ้ยชีวิตที่เราต้องการเป็นยังไง ถ้าเรามีชีวิตแบบนั้นแล้วเราจะรู้สึกยังไง ให้คิดถึงรายละเอียด เขียนถึงรายละเอียดทุกๆอย่างเลย ว่าแบบชีวิตใน part ของการทำงานเราจะได้ทำงานกับคนแบบไหน โต๊ะของเราจะอยู่corner ไหน หรือว่าเราจะไปทำงานสะดวกสบายแค่ไหนเพื่อนร่วมงานของเราจะเก่ง และผลักดันเราแค่ไหนอะไรเงี้ย ทุกคนก็จะสามารถแบบมี direction ในการไป search หารูปมาทำ vision board ได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับใครที่ต้องการ instruction ในการทำ vision board แบบละเอียดนะคะ สามารถดูได้ในคลิปนี้เลย Good morning ค่ะ ตัดภาพมาอีกวันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานดีๆก็แค่ขึ้นแล้วก็สลบไปเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่career reset นะคะ กับการทำ vision board ตอนนี้ก็มีเครื่องมือเรียบร้อยแล้ว จะเริ่มต้นด้วยการ journal scripting ใดๆก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนมาก process ในการทำ vision board เราจะชอบแบบทำแบบ relax relax เนาะเราก็จะนั่งทำตรงแบบโต๊ะกินข้าวเนาะหรือว่าจริงๆ ใครที่แบบชอบ feel ปล่อยใจก็ไปทำคาเฟ่ก็ได้ แต่ว่าวันนี้แบบมีอีกหลายสิ่งที่จะต้องทำนะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากการเขียนแบบ scripting ก่อนว่าปลายปี 2024 เราอยากจะให้ชีวิตการงานหรือว่าชีวิตด้านอื่นๆ ด้วยเนี่ยแบบจบลงแบบไหนนะคะ พอเราเขียนตัว journal เสร็จแล้วนะคะ scripting ก็ให้เราวงพวก keyword ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นโฟกัสสำหรับเราในปีหน้านะคะ ให้เป็น keyword ของเราแล้วเราก็จะเอารูปมาลง vision board แต่ก่อนอื่นที่จะไปหารูปนะคะ เราชอบเลือกเป็น format ก่อน อันนี้เราจะเข้ามาทำใน Canva เหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดทุกคนพิมพ์คำว่าแบบ vision board หรือ mood board เข้าไปในตรง search bar ค่ะ mood board photo collage อะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นพวก format มาให้เลือกนะ ซึ่งมันง่ายมากๆ ส่วนตัวเราใช้เป็น Canva Premium นะคะ มันจะมีแบบอะไรให้เลือกเยอะกว่า ใครที่ใช้แบบฟรีอยู่ก็ไม่เป็นไรนะ มันก็ใช้ง่ายเหมือนกัน format อาจจะน้อยกว่านิดนึง อันนี้เป็นตัวที่เราดึงมาที่เรารู้สึกว่าเป็น format ที่แบบน่าใช้นะ อันนี้ก็คือเป็นภาพเล็กภาพน้อยเราสามารถมาเติมคำต่างๆ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ เขาก็แบ่งออกเป็น 4 หมวดหมู่อะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็สวยจะดูแบบมินิมอลหน่อย แล้วก็อันนี้ก็เรารู้สึกว่าclean clean ดี แล้วก็มีพวก keyword อะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เราแค่เปลี่ยนคำเราคิดว่าส่วนตัวจะใช้อันนี้นะคะ เดี๋ยว based on คำที่เราวงไว้ในตัว journal ของเรานะคะ เราก็จะไปหารูปใน Pinterest กันค่ะ นี่เสร็จแล้ว vision board ของเรานะคะ ครอบคลุมหลายอย่างมาก ๆ เลย คือสีปรินเตอร์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยออกมาเป็นอมม่วงๆ เดี๋ยวค่อยปริ้นใหม่ แต่ว่าก็นี่มีทั้งรูปและคำต่างๆ ที่แบบคิดว่าจะเป็นโฟกัสของเราปีหน้านะคะ ก็ปกติชอบทำหนึ่งครั้งต่อปี แต่บางทีอะถ้าเกิด goal hit ไปเยอะๆ ตอนครึ่งปีแรกเราก็จะอัปเดตใหม่ตอนประมาณเดือน 6 เดือน 7 นะคะสำหรับ Career Reset นะคะ นอกจากเรื่อง Vision Board แล้วจริงๆ เราว่ามันมีอีก 3 area ที่เราสามารถมาไตร่ตรองได้ก่อนจะจบปีนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออาจจะประเมินการทำงานของเราก่อน หรือว่าความต้องการของเราในด้านแบบ career path ในปีที่ผ่านมา หรือว่า 2-3 ปีที่ผ่านมา performance ของเราเป็นไงบ้าง เรา happy กับงานที่เราทำอยู่ไหม เราได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ ๆ ที่เรารู้สึกว่าเราจะได้นำไปใช้ต่อยอดอาชีพเราอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดมองกลับไปว่าปีที่ผ่านมาได้ เรียนรู้อะไรเยอะ แล้วก็ยังชอบในสายงานที่ทำอยู่ก็วางแผนอนาคตที่จะไปต่อได้ แต่ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยงานที่ผ่านมารู้สึกว่าเรียนรู้แล้วเหมือนไม่อาจจะไม่ได้ชอบ หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับสายที่อยากจะเดินต่อไป ไม่ถูกจริตกับที่ทำงาน ก็อาจจะต้องลองหาทางหนีทีไล่อื่นๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการย้ายแผนกย้ายบริษัทไปเลย หรือว่าเปิดช่องทางในการหารายได้อื่นๆให้ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากประเมินตัวเองทั้งหมดแล้วเนาะให้ลองตั้งเป้าหมายดู ถ้าเกิดเรา happy เราก็ต้องดูว่าทักษะที่เราอยากจะพัฒนาให้ตัวเองดีขึ้นจะเป็นอะไรบ้าง มีเทรนด์อะไรใหม่ๆที่ผุดขึ้นมาแล้วเรายังไม่ได้เรียนรู้มันอย่างดี มีใครที่สามารถช่วยเราพัฒนาไปกว่านี้ได้ไหม หรือว่าเราสามารถไป take course อะไรที่มาเสริมการทำงานของเราให้ดีขึ้น เพื่อเราจะได้พัฒนาในการงานไปเรื่อยๆ เพราะว่ามีหลายคนที่เรารู้สึกว่าไม่เคยวางแผนใน career path เลย คิดว่าจะทำงานตรงหน้าไปเรื่อยๆ แล้วก็หวังว่าจะให้งานนั้นนำพาตัวเองไปในที่ที่ดีขึ้น แต่ว่าจะบอกว่าในการ planning การทำงานนะคะ มันไม่มีใครที่จะช่วยเรานะ นอกจากตัวเราเอง ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่ากำลังมองหาการเติบโตในหน้าที่การงานอะไรเงี้ย อาจจะต้องดูว่าสิ่งที่เราต้องโฟกัสตรงหน้าคือ 1. การพัฒนาทักษะ คือต้องการ skill ที่เพิ่มขึ้น หรือว่าต้องการที่จะเติบโตในแบบว่าเงินเดือนตำแหน่งอะไรเงี้ย อาจจะต้อง consider ในการย้ายตำแหน่ง เอ้ยย้ายบริษัทไหมเพื่อไปเติบโตที่อื่น หรือว่าถ้าเกิดใครที่เป็นเด็กจบใหม่อะไรเงี้ยอาจจะต้องโฟกัสว่าฉันจะต้องเรียนรู้ทักษะอะไรบ้าง เพื่อจะได้เติบโตในหน้าที่สายอาชีพที่ตัวเองตั้งใจจะทำข้อสุดท้ายเลยก็คือขอ feedback และคำติชม อันนี้เราว่าเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนมองข้าม อันนี้สามารถทำได้กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้าหรือไม่ก็ HR ใครที่ทำงานในเชิงแบบทีม เป็นทีม environment เป็นคนละตำแหน่งแต่ว่าอยู่ในสมมุติว่าถ้าเกิดเป็น supervisor ก็ supervisor เหมือนกัน ถ้าเป็น management ก็เป็น management เหมือนกัน อาจจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ได้ว่า เอ้ย จากที่ทำงานมาด้วยกันคิดว่าเราสามารถแบบปรับปรุงอะไรได้บ้าง แล้วเราก็ต้องแบบไม่ขุ่นเคืองใจด้วยนะ ถ้าเกิดได้ negative feedback อีกอย่างหนึ่งที่ง่ายที่สุดคือขอ feedback จากหัวหน้า เพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ทำงานใกล้ชิดกับเรา แล้วก็รู้จุดแข็งจุดอ่อนผ่านการทำงานด้วยกัน อันนี้น่าจะได้ feedback ที่ดีๆ ถ้าเกิดฉันต้องการที่จะเติบโตในด้านนี้นี่นี่ปีหน้าพี่แนะนำให้หนูทำอะไรได้บ้างคะ สามารถไปพัฒนาทักษะอะไรนอกเวลางานได้บ้าง เพื่อจะแบบตอบโจทย์อันนี้มากขึ้นอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ HR เพราะว่าบางทีสมมติว่าถ้าเกิดหัวหน้าเป็น feel แบบว่าใจดีรักษาน้ำใจมากๆ เขาอาจจะไม่อยากพูดกับเราตรงๆ แต่ว่า HR ในบางบริษัทนะไม่ได้พูดถึงทุกบริษัท HR บางบริษัทเขาจะมีความสนิทชิดเชื้อกับหลาย ๆ คนในองค์กร ฉะนั้นอ่ะจะมีคนนู้นคนนี้มาพูดอะไรให้เขาฟัง สมมุติว่าถ้าเกิดเราเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาทางด้าน manage อารมณ์ตัวเอง เป็นคนที่ทำงานเก่ง แต่ว่าอารมณ์ขึ้นลงง่ายหงุดหงิดง่ายทำให้คนอื่นทำงานกับเราแล้วรู้สึกไม่สบายใจ อันนี้ก็ HR อาจจะเป็นคนที่ bring up ได้ง่ายกว่าหัวหน้าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองถามแบบ feedback คำติชมจากคนอื่นๆ ก็ลองดูนะ จริงๆ เป็นอะไรที่อาจจะ เป็นประโยชน์มากกว่าที่เราคิดก็ได้ค่ะ มาถึง reset ที่ 4 กันนะคะ กับ mental health reset ก็ mental health จริงๆ เราเป็นคนที่พยายามที่จะ manage อยู่ตลอดอยู่แล้ว แต่ก็มีช่วงดีบ้างไม่ดีบ้างนะ เหมือนกับหลายๆ คนเนี่ยแหละสำหรับ mental health reset เราอะอยากจะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน อย่างแรกนะก็คือการสำรวจตัวเอง อันเนี้ยใครที่เป็นคนที่ self aware อยู่แล้ว พยายาม recheck ตัวเองเรื่อยๆ อันเนี้ยก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่สำหรับคนที่ทั้งปีไม่เคย recheck กับตัวเองเลยว่าเฮ้ยฉันรู้สึกยังไง ฉันเครียดหรือว่าเป็นกังวลกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ย ช่วงเวลาปลายปีก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะนั่งแบบตกตะกอนกับตัวเองว่าจิตใจฉันเป็นยังไงบ้างอะสุขภาพข้างนอกอาจจะดีแล้วแหละออกกำลังกายสม่ำเสมอ ดูแลการกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้านในเราเป็นยังไงบ้าง เรามีความเครียดเยอะไหมเรามีความกังวลเรื่องอะไร เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยสำหรับเราหนึ่งใน way ที่เราจะตกตะกอนแล้วก็สำรวจตัวเองได้ดีที่สุดก็คือการ journal รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบมันเอาความรู้สึกของเรามาอยู่บนกระดาษ แล้วมันทำให้บางทีสิ่งที่เราแบบไม่ได้คิดว่าเป็นจุดสำคัญ มันออกมาเอง แล้วมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อจริง ๆ เราเครียดและกังวลกับสิ่งสิ่งนี้ แม้ว่าในชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ได้นึกถึงมันเลยก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือหา trigger ของตัวเอง คือเราว่าแต่ละคนอ่ะมันมี จุดที่แบบ spark ความเครียดความกังวลไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเป็นเรื่องของ relationship ครอบครัวแฟนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมีอะไรมากระทบจิตใจนิดนึงก็จะแบบเครียด แล้วก็ manage ตัวเองไม่ค่อยได้ทำให้มันเอฟเฟกกับเรื่องสุขภาพหรือว่างานไปเลยแต่ว่า trigger ของอีกคนนึงอาจจะเป็นเรื่องเงินก็ได้ว่าเป็นคนที่มีความกังวลเรื่องเงินอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ต้อง support ทุกคนในบ้าน พยายามแบบอาจากการสำรวจตัวเองให้รู้ trigger ของตัวเองเนาะว่าแบบอะไรที่แบบ spark ให้เราแบบเครียดได้ง่ายส่งผลกระทบต่อส่วนอื่นๆในชีวิต ถ้าเกิดเรารู้ trigger ของเราเราก็จะ manage มันได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ ก็อันเนี้ยก็ฝากไว้สำหรับคนที่แบบเครียดง่ายนะเราว่าสำคัญมากๆเลย แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะก็คือการหาเวลาแบบดูแลตัวเองจิตใจเนาะเพราะว่าจริงๆการแบบ cleansing จิตใจหรือว่าแบบทำให้จิตใจเราแบบดีอยู่เสมอ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบบอกตัวเองเสมอว่าจำเป็นจะต้องทำอย่างช่วงนี้สิ่งที่เราทำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์6โมงก็คือนั่งสมาธิแบบกลุ่มนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราว่าดีก็คือใครที่สะดวกนั่งตอนไหนก็นั่งได้เลย ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบช่วย maintain จิตใจเราได้พอสมควรในช่วงเวลาที่แบบเครียดมากๆ หรือว่าในช่วงเวลาที่ใจเราต้องการแบบเหมือนกึ่งๆที่พึ่งนะแต่ว่ามันเป็นวิธี maintenance ของใจเราในแบบที่เราทำเองแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีหลายอย่างที่สามารถทำได้เหมือนกัน บางคนก็ผ่อนคลายได้โดยการแบบไปออกกำลังกาย อาจจะโยคะ อาจจะพิลาทิสอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนผ่อนคลายจิตใจได้โดยการแบบไปเดินทางท่องเที่ยวอยู่กับธรรมชาติ นอกจากจะต้องรู้จัก trigger ของตัวเองแล้วก็ต้องหาวิธีที่ ถูกจริตในการแบบเยียวยาจิตใจตัวเองด้วย maintain จิตใจให้มันแบบค่อนข้างแจ่มใสอยู่เสมอ มันก็จะมีช่วงที่เราเครียดมากๆ กังวลมากๆ แต่ว่าถ้าเรารู้จักวิธีเยียวยาที่แบบมันถูกจริตอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยทำให้มันเบาบางได้ในระดับหนึ่ง ก็สำหรับปลายปีนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy ในการมา reset กับเรา เพราะว่าคลิปนี้คือใช้เวลากว่าที่คิดเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบอยากจะ reset ทั้ง 4 ด้านนะ ก็ขอให้เตรียมวันไว้แบบอย่างน้อยเต็มๆวัน 1 วันเลยนะคะ ในการทำใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ